สวัสดีค่ะนักเรียน เรามาต่อกันที่หัวข้อของเรื่องการยกเลิกเส้นปะ เมื่อหัวข้อที่แล้วเราเรียนเรื่องการเอาบางส่วนของภาพใช่ไหมคะ เมื่อเราทำแล้วนักเรียนเห็นว่ามันจะมีเส้นปะค้างอยู่ เส้นปะเนี้ยเราสามารถย้ายที่ไปครอบตรงตำแหน่งอื่นก็ได้นะ หรือนักเรียนไม่ต้องการเส้นปะแล้วเราจะลบเส้นปะนี้อย่างไร ถ้าจะใช้เมนูคำสั่ง เราจะไปที่เมนูที่ชื่อว่า select และเลือกคำสั่งว่า deselect แต่ถ้าเป็นคีย์ลัดเราจะกด Ctrl D นะคะ วันนี้ก็จะได้คีย์ลัดไปอีกหนึ่งตัวนะ Ctrl D ไปดูวิธีการทำกัน จะยกเลิกเส้นปะอันนี้นะคะ เมนู select เลือก deselect เห็นไหม deselect หรือกด Ctrl D ในที่นี้เราใช้เมนูคำสั่ง deselect วงเส้นปะที่เราสั่งไว้ก็จะหายไป ถ้าเราอยากครอบใหม่เป็นสี่เหลี่ยม จะยกเลิกเส้นปะโดยใช้คีย์ลัดก็กด Ctrl ค้างไว้ตามด้วยตัว D เห็นไหมคะ เส้นปะที่เราเลือกขอบเขตไว้ก็จะหายไปนะคะ นี่ก็คือหัวข้อของการยกเลิกเส้นปะนะคะ มีวิธีการทำแบบนี้จำให้ได้นะ วิธีที่ 1 ไปใช้เมนูที่ชื่อว่าเมนู select แล้วเลือก deselect ถ้าคีย์ลัดก็คือการกด Ctrl D นะคะ จะเป็นการยกเลิกเส้นปะนะคะ